สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรายเดือนของ แต่ละราศีนะคะ เราก็จะมาอัปเดตพลังงานกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้ระบุโดยรวมๆไปเลยหรอกว่าจะต้องเป็นของเดือนนั้นเดือนนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปคือเราทำเป็นรายเดือนนะ มันก็ต้องระบุว่ามันเป็นเดือนนี้เดือนนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็น timeless นะคะ คุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นพฤษภาปีนี้นะคะ คุณยังสามารถไปดูพฤษภาหรือว่าเมษของปีที่แล้วได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราแค่เขียนไว้เฉยๆ เพราะว่ามันจะต้องทำอัปเดตเป็นรายเดือนเนาะ แต่เป็น timeless นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้เลยเนาะ แล้วก็ ดูได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์เนาะ แต่ว่าเราก็จะนับราศีตามตะวันตกนะคะ ไม่ได้นับตามไทยนะย้ำ มีปัญหาทุกคลิปเลย เขียนให้ทุกอย่างข้างล่างรายละเอียดมีพร้อม ก็ยังมาถามว่าตัวเองราศีอะไร และกูสาบอกอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า นับราศีตามตะวันตกไม่ได้ตามไทยก็ มีความเกิดว่ามาเถียงกับคนดูดวงว่าเรานับราศีผิด <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เอาตามที่เราบอกเนาะ โอเคแล้วอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ารักกันชอบกันนะอย่าลืมกดติดตามเราก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องไม่ว่า จะกด Super Thanks ให้ โอ้ยเดี๋ยวนะเสียงหาย จะกด Super Thanks ให้เราก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูโฆษณาเป็นการสนับสนุนเพื่อที่เราจะได้มีตังค์ไปซื้อไพ่เพิ่มนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ต้องขอแจ้งอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่ไปดูดวงกับใครก็ตามแต่ที่แอบอ้างชื่อของเราซึ่งตอนนี้มันมีมาเรื่อยๆ มีคนมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ แล้วก็มาทวงเอาคำถาม เอาคำตอบกับเราทวงคิวทั้งๆที่ไม่เคยโอนตังให้เราเลย แล้วแล้วก็หาว่าเราโกงทั้งๆที่เราก็ไม่เคยโกงใครนะคะ ย้ำนะคะ เราไม่เคยโกงจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แค่หนึ่งร้อยบาท หล่นอยู่กับพื้นเรายังไม่เก็บเลยคุณ เราไม่ได้ด้อยค่าเงินใครนะคะ แต่เราไม่ได้ขัดสนขนาดต้องมาโกงเงินใครๆแค่หนึ่งร้อยบาท ก็จริงอยู่หลายคนมันก็หลายบาทแต่เราไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณไปดูดวงหรือไปดูช่องไหน หรือไปดูอะไรกับใครก็ตามแต่ที่เขาอ้างชื่อของเรา เอาคลิปของเราไปให้ดูว่ามันเป็นเขาหรืออะไรก็ตามไม่ใช่นะคะ เราชื่อไทนี่ไม่ได้ชื่อแจนไม่ได้ชื่อส้ม แล้วก็ไม่ได้ชื่ออีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ ชื่อไทนี่นะอ้ออีกอย่างที่ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันคือ เราไม่ได้เปิดสอนดูไพ่และตั้งแต่เกิดมาเป็นผู้เป็นคนอ่านไพ่เป็น เราไม่เคยสอนใครอ่านไพ่เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครเอาชื่อของเราไปแอบอ้างว่า เขาเป็นลูกศิษย์ของเราเป็นศิษย์เอกหรืออะไรก็ว่าไปโกหกนะคะ เป็นเรื่องโกหกเนาะโอเค มันกินเวลาไปสามนาทีแล้วเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะคะว่า อัปเดตพลังงานดวงชะตาของเราในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะ ชาวราศีมังกรที่น่ารักนะจ๊ะมา ไม่ว่าจะเป็นมังกรลัคนานะคะ ราศีมังกรที่เป็นดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือว่าดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นมังกรนะคะ ดูคลิปนี้ได้ทั้งหมดเลย มาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องการงานการเงินก่อน จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ว่าเป็นไงบ้างเนาะ ราศี มังกร ราศีมังกรนะคะ การงานการเงินเป็นไงบ้าง อึบอู้ The Chariot ไพ่ออกมาดีมากเลยค่ะก้าวหน้า ตั้งแต่ใบแรกเลย ดังนั้นมังกร อย่าหยุดเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ เงินทองเอาก่อนเนาะ Queen of Swords Reverse แต่ขี้หงุดหงิดหน่อยนะ ช่วงนี้คุณน่ะอย่างงอแงนะคะ <laughs> เอาเงินก่อนนะอย่างงอแง อ่ะเราก็ให้เรามาระวังเรื่องสัญญาดีๆสักหน่อยเนาะเพราะดูเหมือนว่าคุณอาจจะเบื่อด้วยกับสัญญาต่างๆ เพราะฉะนั้นดูดีๆก่อนที่จะเซ็นสัญญาลงไป ประเด็นเลยคือคุณไม่อยากขาดแคลนใดๆ แต่คุณก็มีบางอย่างที่มันขาดแคลนภายในใจของคุณ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าอย่าอย่างงอแง เพราะไพ่ออกมาค่อนข้างโอเคเลย นะคะ ติดอย่างเดียวงอแง อ่ะใบนี้นะคะ Three of Pentacles Reverse อาจจะเบื่อผู้คนในที่ทำงานหรือเปล่า หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการเองก็อาจจะเบื่อบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ เราตอบไม่ได้เลย มังกร จริงจังนะคะ ตั้งแต่เปิดไพ่มาน่ะ ราศีคุณเป็นราศีสุดท้ายที่เราอัดคลิป และเป็นราศีเดียวที่ดีสุดแล้วเรื่องการเงิน <laughs> จริงๆ ของคนอื่นเขายังมีอุปสรรคมีอะไรบ้างคุณไม่มี อุปสรรคเดียวที่คุณมีคือความขี้รำคาญรำคาญคนพูดจุกจิกใกล้หู รำคาญคนทำอะไรแปลกๆ เท่านั้นเองเลย เนี่ย King of Pentacles เลิศมากคุณ <laughs> เสียงของเรา แอบรุ้นนะคะ นะแล้วก็ Page of Wands upright คุณอาจจะงอแงไปสักหน่อยช่วงนี้ เราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือเป็นเรื่องปกติที่คุณงอแง เพราะคุณขี้รำคาญ คุณจ๋า The Emperor ไพ่เลิศมากเลย ดีที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปมา สิบสอง ราศีแล้วก็ดีคู่ขนานกันคือราศีอะไรรู้ป่ะ ราศีมีน <laughs> เป๊ะมาก อ้าวต่อค่ะ อุ้ย Four of Wands upright จะหาเงินแต่งเมียนะคะ ได้นะ ไปจัดการชีวิตตัวเองด่วนเงินทองทั้งนั้น ชื่อเสียงก็จะมี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณอยากได้เงินเยอะๆ ดูแลครอบครัว นี้เลยค่ะ ปึ้งเลยยกโป้งให้เลย ได้ ดีมากเลยอะ The Death Upright มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะมังกร ดูซิมันเปลี่ยนอย่างไร โอ้ยดีมาก <laughs> คุณอาจจะได้มีการเซ็นสัญญาทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องงานนะจ๊ะ เราจะบอกว่าตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันอยู่เลย มันมีบางอย่างที่คุณทำยังไม่สำเร็จ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกขาดมากๆ ตรงนี้มันขาดมากๆเลย เราจะบอกว่าอย่าหยุด เพราะคุณจะทำมันสำเร็จ เราไม่รู้ว่าทำไม เราถึงมั่นใจ อ๋อ ลืมไปไพ่มันออกมา <laughs> มันจะมันลืมไปได้ไง มันจะไม่มั่นใจยังไง ไพ่มันออกมาอยู่ว่ามันออกมาว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แต่ถามว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆจังๆเลยอ่ะ จะสำเร็จไหมสำเร็จ และไปได้ดีมากๆมังกร มันดีที่สุดแล้วจริงๆ ทั้งเงินทั้งชื่อเสียง ทั้งจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ทั้งจะได้คู่ครองที่ดีจากการ ทำมาหากินตรงนี้ด้วย ไม่ได้หมายความว่าไปเจอกันในที่ทำงานนะคะ ไม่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 แต่ก็อาจจะเป็นบ้างในบางคน แต่ที่แน่ๆเลยคืออย่างที่บอกไปคือ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่รวย คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พอ คุณรู้สึกว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เราอยากได้เมีย อยากได้สามี อยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากได้นั่นที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ สำเร็จแน่ๆ คุณจะได้ และมันจะได้จริงๆ แล้วเท่าที่ดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เราอยากรู้มากๆเลยว่ามันคืออะไร แต่โดยรวมๆแล้วนะคะ คนภายนอกมองว่าคุณเป็นเด็กที่น่ารักนะ ไม่รู้จะโตแค่ไหนแล้วอะแต่ถ้าเป็นผู้อาวุโสที่เขามองลงมาเขามองว่าคุณน่ารักทำตัวโอเคเลยน่าเอ็นดูน่าสนับสนุน อ่ะ The Sun Reverse ดูซิทำไมมัน Reverse การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลง โอ้ย อ้าว อย่างอแงมากคุณคะ อย่ามัวแต่ห่วงส่งข้อความหรือพูดคุยกับใคร เอาตัวเองก่อน เรารู้แล้วล่ะว่าทำไมคุณงอแง ดูเหมือนว่ามันมีบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่ เรื่องสัญญาอย่าลืมนะไปคุยดีๆ คุยดีๆจะได้ เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขเลย มันมาจากตัวคุณล้วนๆนะคะ ที่มันไม่มีความสุขอยู่นะตรงนี้เลย เพราะคุณงอแง แล้วก็อย่างหนึ่งเลยนะคะ คุณทำอะไรคุณทำได้หมดเลยนะ แต่ประเด็นคือคุณไม่ทำ ไปจัดการตัวเองนะคะ เสียดายตังค์ ตังค์อยู่ตรงหน้าเยอะด้วย ความเจริญก้าวหน้าที่ชาวบ้านเขายังไม่ได้รับเลย เพราะฉะนั้นอีกอย่างที่เราอยากรู้ว่า The Sun ทำไมกลับหัว มาฮึบ โอ้ย Six of Wands กลัวเหลือเกิน กลัวเป็นคนดัง หืม มันเป็นอะไรมังกร <laughs> เราเพิ่งเคยเจอแบบนี้ เราไม่ว่าคุณหรอกค่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะ ที่ประมาณว่า อุ๊ย เราดังได้จริงๆหรอ อุ๊ยไม่เอาหรอก เรากลัว เรากลัวเราดัง เรากลัวประสบความสำเร็จ เราเป็นนะ เราเป็นผีบ้าแบบนี้จริงๆนะ เมื่อก่อนนะ ไม่ใช่ตอนนี้ เมื่อก่อน อ่ะ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ชอบเป็นคนดัง เราจะพูดเสมอว่าพูดอวดเลย ด้วยความที่ทำงานไอที เราก็มีความโดดเด่นหลายๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเขียน เอส อี โอ หรือทำ marketing ต่างๆออนไลน์ เราอ่ะ มือวางอันดับหนึ่งเลยนะคุณ ถ้าเราจะทำช่องเราให้มันเด่นกว่านี้ดังกว่านี้ก็ทำได้ แต่ เอส อี โอ เราไม่ได้ทำเลย เราปล่อยให้คนเขาเข้ามาตามธรรมชาติ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เรากลัวกับการที่จะต้องเป็นคนที่รู้จัก มีใครรู้จักเราเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจคุณแหละ แต่คุณคะเอาก่อน เอาไว้ก่อน เราค่อยไปจัดการกับอารมณ์ตอนดังทีหลังเนาะ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จจริงๆ <laughs> โอเค มาไม่เปิดเพิ่มแล้วกำลังดี เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะอู้ปวดขาแป๊บนึงนะคะ <laughs> แม่มาดูซิว่าสิ่งที่จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับมังกรมีอะไรบ้าง มันเป็นพลังงานที่ดีมากมังกร เรารู้สึกชื่นใจที่เราเห็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปแอบส่องกันนะว่า ในชาร์ตเกิดเรามีมังกรตรงไหนไหม เราจะได้สาธุเป็นดวงเราด้วย อยากรวย ฮึบ มาดูซิจักรวาลอยากจะบอกอะไร บางคนเขาเกิดมาเพื่อเป็นคนดังจริงนะคุณมันห้ามไม่ได้นะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นเนาะ อ่า ตั้งคำถามไว้หนึ่งคำถามนะ คำถามหนึ่งคำถามอะไรก็ได้ ได้ยังเอ่ยคำถาม อ่า คำตอบคือใช่นะคะ ถูกต้องนะครับ เช่นถามว่า อ่า ถ้าจะไปดิวตรงนี้ตรงนี้งานนี้จะได้ไหม ได้ครับ สาธุ เก้าเก้าเก้า อ่า มา เอ้ย เขาบอกว่าสถานการณ์นี้สอนให้คุณรู้จักคำว่าอดทน เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าคุณขี้หงุดหงิด ตอนนี้คุณงอแงมาก เพราะคุณรำคาญ รำคาญ สิ่งต่างๆรอบๆตัวนั่นแหละ ซึ่งถามว่ามีเหตุผลไหมก็ไม่มีนะคะ อดทนนะคะ <laughs> อ่า โอ้ คุณคะ คุณต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วล่ะว่าคุณสามารถเป็นคนที่โด่งดัง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเลิกหนี เลิกหนีความเป็นตัวเองนะคะ ไปหาความสำเร็จให้ตัวเองด่วน เพราะมันมารอคุณอยู่นานแล้ว ห้องพัสดุที่ไปรับความสำเร็จบอกว่าถ้าไม่มารับภายในสามสิบวันจะส่งคืนแล้วนะคะ รีบไปเอาค่ะ เดี๋ยวห้องปิดเนาะ เรานี่กระตือรือร้นมากเลยนะ เวลามีใครส่งอะไรมา อุ้ยรีบไปเอาค่ะ ดังนั้นความสำเร็จส่งมานานแล้วไปเอาซะเนาะ โอ้ยคุณเอ๋ย บอกเลยราศีสุดท้ายจากคลิป พลังงานดีที่สุดแล้วในชีวิตนี้ ตั้งแต่อ่านของมังกรมา อ่ะ ให้มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะสิ่งที่ดีกว่านี้กำลังจะเข้ามา <laughs> ไปหาแฟนเป็นมังกรดีกว่าเว้ย <laughs> เขาน่าจะได้อะไรที่มันค่อนข้างดี ถ้าดิวอยู่คนราศีมีนไปดูราศีมีนนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมไพ่ใบเดียวกัน แล้วในนั้นมันเป็นคนราศีมังกรแล้วเราบอกว่ามีนจ๋าถ้าคุณอยู่กับมังกรนะ ตาคนเนี้ยโอกาสเป็นเศรษฐี โอกาสเป็นคนดัง โอกาสประสบความสำเร็จเยอะมาก อย่าเพิ่งไปดูถูกนางนะจ๊ะ ว่างั้น <laughs> โอ้ยขำ มาค่ะใบสุดท้าย <laughs> ฮึบ อ่า โอ้ยให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้างเถอะไป เอ้า จำได้ไหมคะ ไพ่บอกว่าคุณทำได้ทุกอย่างแหละ แต่คุณไม่ทำ คุณชอบด้อยค่าตัวเอง แล้วคุณก็เอาเวลาที่คุณด้อยค่าตัวเองส่วนหนึ่งก็ไปงอแงด้วย คุณรู้คุณทำได้ลองทำดู อืม พอ มา ดูความรักบ้างดีกว่า เป็นพลังงานที่ดีที่สุดของราศีมังกรตั้งแต่เราอ่านไพ่มา <laughs> จริงเราชอบคนราศีมังกรนะ ผู้ชาย ผู้หญิงด้วย ผู้หญิงก็น่ารัก ผู้ชายก็น่ารัก ส่วนมากเลย โอ้ ทำแต่งาน เราก็ชอบงอแง บางทีน่ะ ก็แบบว่าแงค่ะ แงมาก <laughs> แต่เป็นแงแบบน่ารักนะ เราก็มีพี่ๆหลายคนที่ราศีมังกรที่เรารู้จักนะ เป็นพี่ผู้ชาย ก็เห็นมีตังค์กันทั้งนั้นนะส่วนมาก เขามีเพราะไม่ได้เขาว่าเขาโชคดีนะ เขาทำมาหากินเหมือนคุณนี่แหละ มันมีศักยภาพ แต่ชอบอยู่เงียบๆมืดๆ ไม่ค่อยชอบเป็นคนดัง ต่อให้เป็นคนดังก็จะยังเงียบอยู่ไม่ค่อยพูด แต่ถ้าพูดก็พูดแต่เรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่อง <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณ แต่เราชอบนะ เราบอกจริงว่าเราชอบ เราว่าผู้ชายราศีมังกร แล้วก็ผู้หญิงด้วย น่ารัก มาต่อเลยค่ะ ความรักเป็นไงบ้าง มันจะนิสัยใกล้เคียงคนราศีพิจิกที่เราชอบอะงอแงเหมือนกันก็ดูไพ่ประจำตัวสิ พิจิกเป็น The Death ของคุณเป็น Devil ผีกับความตายอยู่ด้วยกันน่ะใช่ปะล่ะ <laughs> ปีศาจกับความตายใช่ไหมมาดูความรักของมังกร เราต้องขอบคุณพลังงานของพวกคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นคลิปสุดท้ายที่ทำให้เราอัดแล้วเรายิ้มได้แบบจริงๆ แล้วเราก็อยากให้พวกคุณได้พลังงานพวกนี้กลับเข้าไปในชีวิตจริงๆ ปังๆด้วยนะจ๊ะ มาฮึบ Ace of Wands Reverse อยู่ไกลกับแฟน อยากให้เขาไปหาหรือเปล่าจ๊ะ เพราะมันต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นมัน delay นะ delay ในที่นี้หมายความว่าคุณอาจจะต้องห่างกับแฟนคุณนานมากขึ้น แต่เพื่ออนาคตต้องทำนะคะ หรือคู่กรณีของคุณหรือใครก็ได้ล่ะที่ดีลอยู่กับคุณน่ะ Seven of Pentacles upright เอาตังค์ก่อนค่ะ ดูเหมือนคนคนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยนะ เขาก็ทำงานของเขาเช่นกันเนี่ย พลังงานค่อนข้างบริสุทธิ์นะคุณ ค่อนข้าง positive มากๆ เราบอกเลย โอ้ยคุณคะ ถ้าซื้อหวยคงถูกไปแล้ว Nine of Cups upright ไม่ว่าคุณจะคุยอยู่กับใครตอนนี้นะคะ คนคนนี้สามารถเป็นตัวจริงของคุณได้ แต่ถ้าคุณงอแงคุณต้องลดนะ แต่ถ้าถ้าเขางอแง คุณจะต้องเย็นที่สุดเท่าที่คุณจะเย็นได้ไม่งั้นเดี๋ยวจะงอแงกัน งอแงกันไปงอแงกันมากันไปกันมาพัง ไม่เชื่อลองไปดูคลิปราศีเมษนะคะ ที่เรายกตัวอย่างอุปนิสัยของเราไว้ตรงนั้น มันเฮงซวยมากอย่าเลียนแบบนะคะ มันงอแงมากค่ะ เราหมายถึงตัวเรานะ ดังนั้นแล้วอันนี้โอเคมากเลย ดูก็เป็นผู้ใหญ่ดูทำมาหากิน โอ้ Ace of Swords upright ค่ะ เลิศ เลิศค่ะเลิศค่ะ แล้วก็อะไรจะเนี่ย Nine of Pentacles Reverse คุณขา กังวลเหลือเกิน ยังไม่บอก เอาไว้เก็บไว้บอกทีหลัง <laughs> ขำ <laughs> เฮ้ย The Wheel of Fortune upright คุณขาราศีมีน <laughs> ทำไมเราต้องขำแรงขนาดนี้ คุณถ้าคุณดีลกับมีนจริงๆนะ หรือถ้าคุณไม่รู้เขาราศีมีน เพราะว่ามนุษย์เราอะจะมีราศีต่างๆ ทั้งหมด ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสี่ ตัวในชาร์ตเกิด อาจจะมีมีนตรงไหนสักที่ที่มันเด่นๆ ชัดๆ เยอะๆ ก็ได้นะคะ ลองไปดูตรงนั้นดูนะคะไพ่ออกมาดีดีเหมือนกันเป๊ะแม้กระทั่งเรื่องการเงินเหมือนกันมาก หรือถ้าคุณมีมีนในชาร์ตเกิดแล้วก็มีมังกรด้วย นั่นยิ่งเป็นการ confirm ว่า อ่า นั่นแหละค่ะ ดวงดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Wheel of Fortune โชคชะตาพามาให้มาพบมาเจอกันนะจ๊ะ Five of Cups upright หลังจากที่ชีวิตห่อเหี่ยวเดียวดายมาพอสมควรอาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้นะ ที่ไปเจอความรักที่มันไม่ได้เรื่องได้ราวมานะ แล้วก็ค่อนข้างรอบคอบกับมันเพราะกลัวมันจะเป็นเหมือนเดิมคุณขาคู่กรณีคุณค่อนข้างไม่มั่นใจในตัวเองนะ ไม่ได้ไม่มั่นใจเรื่องรูปร่างหน้าตาหรืออะไรแต่ เรื่องความรักนี่แหละเขาน่าไปเจออะไรหนักๆมาดังนั้น ถ้าคุณรักเขาจริงๆ คุณจะต้องแสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณต้องการจะไปต่อแบบจริงจัง อย่าเล่น เนี่ยเขากลัวมากเลยเพราะเขาเคยเจอมา เป็นเรื่องผลประโยชน์ด้วย ไม่เยอะมากมายแต่ก็เยอะนะ เดี๋ยวเราจะบอกทีหลังที่เราบอกว่าเราอุบไว้ก่อนนั่นน่ะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า King of Pentacles คุณคะเขากับคุณพอกันเลย ดวงชะตาพาให้มาเจอกันแล้วแถมเข้ากันได้ดีด้วยอีกต่างหาก ถ้าตกลงจะอยู่ด้วยกันแต่งงานกันนะคะ ช่วยเหลือกันทำมาหากินเงินทั้งนั้นเลย เงินเยอะมากคุณเอ้ย เราจนเราไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยเชื่อไหมว่าเราไม่อยากดูต่อละ ไม่ใช่ว่าเราคิดว่ามันไม่ดีแล้วไม่ดูนะ เพราะมันดีมากเราอยากให้มันหยุดอยู่แค่ตรงนี้ แต่สิ่งที่เราจะพูดต่อไปเลยก็คือถ้าตอนนี้คนคนนี้ยังดูใจกันอยู่นะคะ ยังเดทกันอยู่เรื่อยๆ ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟน <laughs> ไอ้ตรงนี้แหละที่เราบอกว่าอุบไว้ก่อน การเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาสารภาพรักกับคุณ แล้วคุณจะไม่ได้เป็นโสดนาน เพราะเท่าที่ดูยังไม่ได้เป็นแฟนกัน อาจจะไม่ได้เป็นโสดนานนะคะ แต่เราต้องเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ว่าคนคนนี้นะคะ มีเรือพ่วงนะ เรือพ่วงในที่นี้อาจจะเป็นลูกติด หรืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เขาต้องดูแล ดังนั้นถ้าคุณจะคบกับเขาคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเขาต้องดูแลครอบครัว พอครอบครัวเขาไม่มีใครยกเว้นเขาคนเดียว เนี่ยคือปัญหา ของความสัมพันธ์ไหม อืม ก็อาจจะมีบ้าง เพราะวันก่อนเราเพิ่งไปอ่านใน ใน เออไม่วันก่อนสิวันนี้เลย แล้วก็จะมีผู้ชายปัญญาอ่อนที่ที่สุดเลยมาคอมเมนต์ด่าเรา เราก็งงเป็นอะไรมากปะเนี่ย เราไปอ่านอยู่ในโพสต์โพสต์หนึ่งเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยู่กับสามีมาแปดปี แล้วสามีไม่ทำมาหากินค่ะ แล้วขนเงินส่วนหนึ่งไปให้เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองด้วย อันนั้นก็ไม่ไหวนะ แต่ถ้าเขาทำงานอะไรของเขาแล้วเขาไปให้น่ะอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้น มันสามารถเป็นปัญหาได้หมด มันขึ้นอยู่กับการการจัดการแล้วก็ความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับคุณเรายังไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาสำหรับคุณ เพราะคุณคิดว่าตัวคุณทำมาทำมาหากินได้แล้วเขาเองเขาก็ทำมาหากินได้เช่นกัน แต่วันหนึ่งถ้าระยะยาวนะคะ ถ้าต้องการจะคบกันจริงจังจริงๆคุยกันดีๆ เพราะว่าตัวคู่กรณีของคุณเขาก็มีความกังวลอยู่ว่า เขาเองจะไปเป็นภาระคุณไหม เพราะเขาไม่ได้ตัวคนเดียว แล้วเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า ถ้าเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมันจะจบลงแบบเดิมๆหรือเปล่าที่เขาถูกคนนู้นคนนี้ทำร้ายเข้ามาโดยตลอด ดังนั้นคนคนนี้จะมีบาดแผลค่อนข้างใหญ่ติดตัวมานะคะ แล้วมันยังไม่ได้เป็นแผลเป็นเท่าไหร่เพราะมันตกสะเก็ด แล้วสะเก็ดมันยังไม่หลุด จนกระทั่งเป็นแผลเป็นมันยังไม่ถึงขั้นเป็นแผลเป็นมันยังเป็นแผลแห้งอยู่ ดังนั้นคุณจะต้องคิดดีๆ ว่าคุณจะไปต่อกับคนคนนี้ยังไงให้มันอยู่ในรูปแบบที่เราสร้างความมั่นคงไปด้วยกันโดยที่ปัญหาข้างหน้าจะน้อยที่สุด อืม มันเป็นเรื่องที่คาดการณ์ไม่ได้ด้วยนะ ปัญหาจากบุคคลรอบๆตัวใช่ไหม ดังนั้นต้องคิดดีๆนะคะ ถ้าของคุณไม่มีปัญหาอะไร แล้วของเขาไม่มีปัญหาอะไรก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือบุคคลทั่วๆไป อันนี้ต้องระวัง แต่ย้ำนะ ยังไม่เห็นแค่คนคนนี้เขากังวลเฉยๆ แล้วเราก็เลยพูดเผื่อไว้ให้คุณฟังเท่านั้นเอง มาขออีกสองใบเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้ว เพราะว่ามันกำลังดี อ่า Nine of Cups เขาก็รู้สึกให้คุณนะคุณ แต่เขาไม่ได้แสดงออกเยอะเพราะเขากลัว นั่นแหละ เขาเคยเจออะไรแย่ๆมาแล้วเขาไม่อยากแสดงมาก เขากลัว กลัวความรู้สึกตัวเองด้วย นี่เป๊ะเลยกลัวเจ็บมากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังคำพูดของคุณด้วยเวลาคุณดีลกับคนคนนี้ คนคนนี้มีความเจ็บปวดแบบไม่ธรรมดา เขาอาจจะไม่ได้มาแหกปากบอกชาวบ้านว่า เฮ้ยฉันเจ็บมากตัวเจ็บชิบหายเลยเจ็บโคตรๆ ไม่มี อาจจะแสดงออกเหมือนคนปกติทั่วไปที่มีความสุขไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ แต่ในใจลึกๆมันมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้องไปเยียวยาดังนั้นแล้ว เขาต้องการให้คุณเยียวยาไหมไม่ แต่อย่ามาสร้างแผลให้ใหม่ก็พอ เพราะฉะนั้น อันนี้ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยนะคะ รวมถึงคนที่เข้ามาส่องของราศีมังกรด้วย แต่เรามองว่าภาษีเอราศีมังกรน่ะพลังงานค่อนข้างเคลียร์ชัดเจนกว่าของอีกฝ่าย อีกฝ่ายแลดูอึมครึมมากกว่า เนาะดังนั้น ความเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกที่มานั่งเล่าให้ชาวบ้านเขาฟัง และคนคนนี้ก็คงคิดแบบนั้นแหละ อยากให้คนอื่นมองตัวเองในมุมที่แข็งแกร่งมากกว่า ดังนั้นคบกันไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ แต่ที่แน่ๆ เขาเริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่น่าจะพึ่งพาอาศัยได้ ดังนั้นอย่าให้มันเกิดคำว่าน่าจะนะคะ ให้มันเป็นคำว่าคุณเป็นคนที่เขาพึ่งพาอาศัยได้ เพราะเขาเองก็เป็นคนที่คุณพึ่งพาอาศัยได้เช่นกันเนาะมังกร โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะมากไปแล้ว มันจะกินเวลาคุณ เราอยากให้คุณฟังแค่เนื้อเนื้อเน้นๆแล้วเวลาที่เหลือเอาไปทำอะไรที่มันเกิด passion ทำให้เกิดพลังบวกกับชีวิตเยอะๆ สนุกสนุกคุณจะได้ไม่งอแงในการทำงานไงคะใช่ไหมเนาะลองดูนะคะ โอเค มังกรทะลักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ support ทางช่องด้วยทุกรูปแบบเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอ้อลืมบอกอีกอย่างสำหรับคนที่ดูไปแล้วมันไม่ได้ตรงเลย เราจะบอกว่า Ace of Swords ตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมีพลังงานแบบนี้เป๊ะๆเข้ามาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาเจ็บปวดมาก่อน ถ้าคุณเห็นเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มคุยกัน ถ้าคิดว่ามันโอเค ค่อยๆเป็นค่อยไป หรือแม้แต่กระทั่งปัจจุบันกับก็คุยอยู่กับคนประมาณที่เราพูดถึงค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนๆทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ